สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอื้อ Channel นะ วันนี้เดี๋ยว บ่าวน้ำสิพาไปเบิ่ง ปลาเพิ่นขุดมันแก้วหรือมันเผาเนาะ ไปติดตามชมกันเลยว่าโหมันสิใหญ่หรือบ่เนาะเพิ่นปลูกไว้ในไร่นาเพิ่น ติดตามชมกันเลย
นั่นหัวยาวคืออยู่แต่โจนค่ะ
อืม ดินมันนั่นมันงามโพดบ่
ดินงามนะดินทราย เพิ่งไปเอ็ดจุกไปน้ำแต่ละมื้อ
ขายเนี่ยเลย เอาเป็นโลบ่
เป็นโลกกับซาติดเบิ้งอยู่บ้านหนองบกบ้านนี่ค่ะอีนายนั้นเอ็ดจุกสิบพัน ไม่เห็นมันเผาหวานนี่ค่ะ มีมันเผาน้อยนึง เบิ้งค่ะเขาติดเบิ้งแน่ผัดสองโลป่ายจุกสิบพันนะนะ
เออ
มันไม่ใช่หูมันมีแต่อันนี้ตามันแตะก่อน
ผู้แลทั้งคือคือมันใหญ่ๆคือเราเป็นโหใหญ่อยู่
ปีหน้านี่แหละโลกอันนี้แหละล่ะ
เป็นความจังเลย <laughs> ลงเข้าก็มีได้เบิ่งดีกว่า
ถ้ามันไม่ได้โค้พ่อก็ได้
ปูมันเผาปลาไว้ก็ได้
ทิมไว้ซื้อ
ไม่ได้เสื้อผุยหรอวะ
ๆ
นะ ก็
ได้เซอร์
ลงตัวนี้จะว่าดีกว่า
น้ำกับมันเอาห้าวเท่าเดียวนึงแต่มือมันอันมาดำมาถือแต่ตู้ทำอีทคุณ
ใครกวนเฮ็ดหน้ามาจาก
โอ้จีจอนี่ก็จะมันหลาย มึงน่ะคือมัน
ถ้าเฮิบใหญ่แล้วโหใหญ่
อืม พูดให้มันนั้นโหลุ้นนี่แหละได้สี่โห ได้โล
อืม มีแต่โหใหญ่ๆ มีแต่เฮ็ดเป็นจุกขายเนาะเพิ่นยันยันว่าเพิ่นจะนั้นติดเป็นโลขายคือเขานะ
เป็นชุดแล้วชุดโลกจ้ะ
ได้หลายอยู่ดอกปีนี้กัน
มันมีเยอะนะค่ะปูยุโสนมาผัดเขาได้แฝได้อบในมันมันหลุดความอ้อที่ อันนี้ค่ะ มันมีเยอะอ้อหลาย
โหแต่เฮิบบัดนี้นี่คักเลยนี่
อืม
เออบัดตัวแต่เหิบนะโหใหญ่
พระเจ้าคนลงมาอยู่เพื่อนท่าเมื่อกี้นี่ก็ไม่ได้เบิ้งนะ
<laughs>
ถ้าแม่ลงมาดูน้ำเลยโอ้ยาเคอขึ้นหลายแท้มาดึงเคอเพราะว่าเห็นแต่เคอมึงงูมางา
ใครอยู่อันแม่งยังไม่ทันจอมัน
เออ ของขายุดงค่ะ เขาควัดลงมาทำอีทันไม่ได้มีนะความมาคะ บัดอันเพิ่นละพายข้าวแล้วนี่แหละเพิ่นไปควัดอีค่ะ มันโหลดแม่งเจาะเลย
เออ
เจาะบักหลายๆนี้
ยันว่าอันปูสะดินทรายแล้วมันหวานกว่าดินอันนี้
หวานกว่าดิได้เยอะนะเพราะขาวก้นลงมาหาความมาหวาน อันนี้ก็ หวานหวานมันๆอันนี้ก็เลย
อืม โหน้อยโหใหญ่
มันที่หาปิ้งสั้นๆกับคำบนมันติดนะปีนี้ เออน้อยจ้ะ
ปูอันนี้แหละปีนา
อืมป้าละว่า
<laughs>
มีหือแคมทางแคมหลุมนี่ค่ะคำมิเซอร์อันตัวนี้กระลัดเซอร์อันมัสลี
เพิ่นว่าอันเฮ็ดนาก็ไม่อยู่คือของเพิ่นเธอนี่ก็คือกัน
แล้วลงเกี่ยวข้าวแล้วเอาข้าวดอนะเซอร์แถวนี้ค่ะ เกี่ยวข้าวแล้วลงเลย
หว่านข้าวดอบ่
เออ
หรือระดำ
จังหวะนี่แหละ
ข้าวอัน นี่นี่ข้าวบนเพิ่นเซอร์นี่กระดอคือกันมันหัก
อืม
มีเป็นตะเอานะเบิ่งนี่ว่า
โอ้ยฮันเดหาข้าวพวกเราเปล่าเดียวอันนั้นเดี๋ยวว่าข้าวดอนหน้าปีหน้าปีหันสามเดือน
เอออันเดียวกันนั่นแหละนี่ยังมีอ้ออยู่นี่
เออ เออ ตัวนี้เราไม่หู
ก็เดี๋ยวเพิ่นสิอ้อลันดอคือกัน
คือกันกับหน้าปีนั่นแหละ
คือกันกับนาปี เขาเฮายังปูมันอยู่บ่นั่นเลย
ยังปุมันควัดกันยังไม่ได้แล้ว ฝนตกขัดโจะปุ เยอะมีคนเที่ยวทางมีเพื่อเอารถไปก่อนละ เขาแกล้งจักเถอะ
เขาอันนั้นบ่ แม่นเขาเอ็นบ่ไปก่อนบ่
อืมจากบักเอ็นเพิ่งไปเยอะ
ทางนี้ยังไม่เห็น
เพื่อก็ไม่ลงมา
ปูแล้วก็ปะไว้เลย เจ้าคนปูจากโลในนี้นะ
จักไม่ได้หลายกันเลยนะมันอันนั้นเหลือเขาเอามาปูแต่ แต่สูนเขามันเหลือปูแต่พุ้นละเขาเอาลงมาปู โอ้อันมืดตั้งโต๊ะก็ได้เอาไปอัน ไว้บ้อนมันบ้อนเดียวจังได้สัญญาณ สัญญาณลิ้นแห้งเต็ก
<laughs>
มันมีเลย
สัญญาณลิ้นนะมันได้แต่ของเขาลักห้าไอ้กี่ได้อยู่ มันหนักโซลาร์เซลล์เพิ่นตายแล้ว
ตายไว้แท้
มันจะมันเป็นเพิ่น สากไฟมีเฮาบนมอมันเป็นมีจังเพิ่น ใครอยู่แดดมื้อนี้มีแห้งบ่เลย
อืม มึงก่อนละลงมาคือว่า แจ่มเอามากว่ามันแห้งแดดแห้งว่ะ
<laughs> ผู้ดีกินแล้วซ้ำ
อืม
ใหญ่หลายกา ไม่แซ่บ ก้นขึ้นไปปลาไปจักสองสามมือเนาะแล้วมันแห้วนะ
อืม อืม มันคือมัน
เคิบใหญ่โหใหญ่
อืม
ปลาโหใหญ่เลย <laughs> ใหญ่กว่าหมู่
สมคือมัน
พี่ทางนี้ก็โหใหญ่บังเถอะปันพี่
อืม
เงินจากมือถ้าจะหนเวง
ไปวันพฤหัสวันจันทร์มา
เออ
ไปมือเดียวกับมึงหรือเปล่าเนาะ
อืมมือเดียว
วันจันทร์มา
พอลงมาส่งคอยมือนั่นนะบ่ห้าสิบพัน
อืม
ค่ารถนะ
กระลุดกระแพง
อันสองสามมื้อแล้วเพิ่นว่าอัน ก็เลยก็เศร้าเศร้าห้าพันบอกเพิ่นว่ามาเฮินสามสิบบัดว่าอัน เฮาลงมาส่งคอยเอารถจักรลงมาส่งเพิ่นเอาห้าสิบ
อืม โอ้ย สาวไปนำเขามีสาวนี่บัดไถหน้านี่กะ มันเอาผายเข้าซื้อนี่กะ ล่ามหุ่นในกูเข้าหั่นน่ะ
ล่ามเรียนเลย หากคันนั้นดำอะก็จะว่าอันนั้นอยู่ คันผ่ายันหญ้าขึ้น
เราจะดำอยู่หั่นน่ะเฮอน้ำอยู่ คำผายกับผายเป๊ะ
เออเฮ็ดไปหาเฮ็ดนาแซงเนาะ
อ่า
ปูสลีก็ได้ขายอยู่มันนัก
ซื้อแนวพันมาปูปูแต่หัวปี
เพิ่นละปูแต่หกปีปีหน้าคันปูก็ได้ สลีอันนี้เป็นเลิงมันมาน้อย
โอ้ย สะลอยสะแล้วเนาะ
มาสลอยซ้ำของเรานะ
มันสูญพันธุ์ล่ะ
หาสลีอันพัน เอาเอามาขาวแล้วเอามาแดงเขามากิน
มาอัน ในใหญ่ๆอันนะมาอัน สีดำๆซับนะ
เขาแบบเขากำมันบ่
อืม แดงเขาไม่มากินบ้านเฮา สลีท่านแดงค่ะ
อืม
อะไรกัน
เออ
เฮ็ดนาแซง
กอดแป๊บเดียวได้หลายเติบ
อืม
บ่อนมินิกว้าง
ไม่ได้กว้างคนเรื่องหันเนาะ
มีแต่โหใหญ่ๆ
มันนั้นเพิ่นเว้าพอบักอายเว้าบักล้อทำได้บ่จักแสนสองแสน เออได้บ่สี่สิบพัน
<laughs>
แต่ควาดหันกันละพ่อสี่สิบพันนะเว้า
เออนะ
ดิแถวนี้แห้ง
ยังโหใหญ่เนาะ มาฮอดเที่ยงแหละหลังจากที่ไปทายอัน ปลาเราอันขุดมันเผาเนาะก็เลย ให้มาสามหัว เออเราบอกให้มาซิมลองเบิ่งว่ามันสิ หวานบ่เราอะ เดี๋ยวบ่นำซิม อืม เป็นตาแซ่บเลยนะ หัวขาวๆ แต่บ่ได้ปลูกใส่ดินทรายได้ปลูกใส่ดินธรรมดาเฮานะดินดำ บ่นำก็มีแต่ไปยืนเบิ่งเนาะบ่นำบ่ได้ควัดนำ เพราะเราบ่ได้ควัดหลายควัดพอแต่ขึ้นไปขาย นี่ อืมหวานกรอบ หวานคือกันกับปลูกใช้ดินทรายแหละ เพิ่นนั่นจะกระควัดมือแรกเนาะ <laughs> บ่นำก็ไปซิมของเพิ่นก่อนนะ ของกิลิน เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวน้ำสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมเข้ามารับชมช่องบ่าวเอื้อ Channel ด้วยจ้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี